แม้แรงงานจากเพื่อนบ้านจะเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยมานานนะคะ แต่ว่าทุกวันนี้หลายคนก็ยังมีชีวิตที่ยากลำบากค่ะ โดยเฉพาะการเข้าถึงสวัสดิการพื้นฐานต่างๆ ที่จำเป็นต่อชีวิต เช่นเดียวกับใจเหลานะคะ ซึ่งเป็นแรงงานจากพม่ามาทำงานที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เขาประสบอุบัติเหตุจากการทำงานและต้องเข้าไปอยู่ในบ้าน 30 บ้านพักยามฉุกเฉินนะคะ ชีวิตของใจเหลานั้นบอกอะไรกับเราได้บ้าง ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ด้วยสภาพเศรษฐกิจอันเลวร้ายในบ้านเกิดเมืองนอนของตน พวกเขาเข้ามาเพื่อแสวงหาอาชีพ รวมทั้งที่อยู่อาศัย ใจหลาวหนึ่งในแรงงานข้ามชาติกว่า 2 ล้านคนจากประเทศพม่าที่เข้ามาทำงานในเมืองไทย แต่หลายเดือนก่อนที่ใจหลาวประสบอุบัติเหตุจากการทำงานได้รับบาดเจ็บ แต่ค่าแรงค่อนข้างต่ำ การพักรักษาตัวในโรงพยาบาลจึงเป็นสิ่งที่ยากลำบากสำหรับใจหลาว
เข้ามาทำงาน เข้ามาทำงานแล้วก็ทำงานอยู่ด้วยพี่ด้วยน้อง พี่น้องก็เขาเลยมีไหนก็ไม่เรียกว่าโทรเขาเลย ทำงานตาสีครับ ทำงานก่อสร้างอยู่ร้านแอมไพร์เพอร์สนอลครับ ก็เตเป็นมินิแอลหักไปก็นอนโรงพยาบาลนอนคนเดียวลุ่มนับตัวเองคนเดียวเลยครับ ไม่มีใครมาด้วย ไม่จ้างไม่มา
บ้านพักยามฉุกเฉินหรือบ้าน 30 ภายใต้มูลนิธิเพื่อสุขภาพและการเรียนรู้ของแรงงานกลุ่มชาติพันธุ์ ที่พึ่งของผู้เจ็บป่วย คอยให้คำปรึกษาสิทธิสวัสดิการที่แรงงานข้ามชาติควรจะได้รับ เช่นสิทธิการรักษาพยาบาลยามเจ็บป่วยกับโรงพยาบาลที่มีขั้นตอนซับซ้อนพอสมควร และภาษาทำให้แรงงานข้ามชาติต้องเผชิญกับอุปสรรค
ก็ยังไม่สงบเนาะมันก็เข้ามาเรื่อยๆ มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอาจจะมีคนใหม่หรือว่าย่าไม่มีอ่ะเวลาเจ็บป่วยมา ย่าเขาก็ไม่ใช่บ้านของเขาใช่ไหมเวลาอาการหนักเนี่ยไม่สามารถดูแลได้บางคนไม่มีย่า บางคนในจ้างก็ยังไม่รับ กลับไปก็ยังไม่ได้ยังป่วยอยู่ แต่แรงงานเนี่ยมันไม่มีสิทธิ์ไงไม่รู้จักว่าจะใช้สิทธิ์ได้หรือเปล่าหรือว่าไปรักษาได้หรือเปล่า หรือว่าจะรักษายังไง พอเจ็บป่วยมาไม่รู้จะไปไหนไงเลยเราก็น่าจะทำเพื่อเขาแล้วก็เพื่อเราที่เพื่อแรงงาน
กว่า 15 ปีบ้าน 30 หลังนี้ไม่เพียงช่วยเหลือและดูแลยามเจ็บป่วยเท่านั้น ยังให้ความรู้ควบคู่กับการผลักดันเรื่องสิทธิสวัสดิการที่แรงงานข้ามชาติเหล่านี้ควรจะได้รับ วันนี้บ้าน 30 ปิดรับผู้ป่วยใหม่ที่จะเข้าพักฟื้นเพื่อเตรียมปิดตัวลงในอีก1 เดือนข้างหน้า แต่สิ่งสำคัญคือการให้แรงงานข้ามชาติเข้าถึงสิทธิสวัสดิการอย่างถูกต้องและเท่าทัน ที่จะเป็นภูมิคุ้มกันมากกว่าการดูแลในอนาคต นักข่าวพลเมืองจังหวัดเชียงใหม่รายงาน